โย โย ผมให้กำลังใจทุกๆคนนะครับให้ต่อสู้ฝ่าฟันในชีวิตนะผ่านโควิดรอบ3มาให้ได้นะครับอ่ะออว่ามาเลย
เออผมสงสัยอ่ะบางคนเขาบอกเข้มมุกดาเนี่ยที่มาจิ้นกันเพราะปั่นกระแส อาจารย์มองเรื่องนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
นั่นแหละผมก็เลยมองว่าแฟนคลับหรือใครต่างๆก็ชอบวิเคราะห์ไปทั่วไง คือผมอย่างนี้นะต้องฟังดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะโดนด่า ผมคิดว่ามาด้วยกัน คุณเคยได้ยินไหมมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอย
สุพรรณจักรจันทร์ปันจอ
อย่าไปโยงอย่ากระจัด คือ ผมบอกเลยนะครับอย่าดูถูกความรักของคู่นี้ภาษากายมันบ่งบอกครับนี่หมาแก่ก็ชอบใช้คำว่าภาษากายผมใช้บ้างผมรู้สึกมันมีอะไรที่มุงมิงนะเพียงแต่มันมีอะไรบางอย่างมาขวางกั้นก็เลยแบบไม่ได้นะแต่ว่าไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าอีก3ปีหรือ7ปีจะไม่ได้นะ
ครับ ผมขอคำว่ามุ้งมิ้งเนี่ยพฤติกรรมหรือภาษากายที่มุ้งมิ้งอ่ะอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมสักสองสามข้อได้ไหม
โอ้ผมก็ นานแล้วไง
คือ feel อ่ะเราอ่ะรู้สึกแต่ผมอยากเห็นความเป็นรูปธรรมเช่นการเหตา
แฟนคุณไม่ต้องเห็นแฟนคลับเขาเห็นกันอยู่แล้วเขาดูคลิปกันต่อเนื่องแล้วผมไม่ต้องยกตัวอย่างนะแต่ถามว่า
โอเค
มีปั่นกระแสร่วมด้วยไหมผมว่าก็ร่วมด้วยแต่ผมว่าด้านหลักก็คือเกิดจากความมุ้งมิ้ง
ปั่นกระแสนี่คือช่องหรือคู่เขาปั่นเอง
รับงาน ผมว่าก็ต้องดีก็ทำหากินคุณต้องเข้าใจอย่างนะ
ครับอาจารย์
คือธุรกิจกับความรักมันไปด้วยกันได้
ครับอาจารย์
เข้าใจไหม
ครับครับ
เพราะงั้นเขาก็ปั่นกระแสไปด้วยแต่ขณะเดียวกันเขาก็แอบจะมีโมเมนต์บางอย่างไงแต่ผมก็ยังย้ำคำเดิมอันนี้ต้องย้ำนะครับย้ำย้ำย้ำ ไม่ใช่ความผิดของมุกดา แต่ผู้หญิงมีความซับซ้อน บางทีผมก็คือผู้หญิงบางครั้งเนี่ยบทจะรักก็รักเลยแต่บทที่จะเว่นเวอร์ก็เว่นเวอร์ไงบางทีเราก็ดูยาก
อื
นะครับ
ม อืมอืมอืม
เอาสรุปเลยนะมุกดาเล่นกับใครนะ มุกดาเขาเคยพูดว่าเล่นกับใครคนก็จับจิ้นแต่ผมว่าไม่มีคู่ไหนจิ้นเท่าคู่นี้ จริงๆจริงๆนะแต่ใจสตรี
จับจิ้น
ยากแท้อย่างถึงครับ
ครับยังไงครับอาจารย์
บางครั้งดื้อไม่ทำตามหัวใจ หรือเหตุผลเรื่องอะไรบางอย่างจึงปฏิเสธเข้มแต่ผมมองว่า ถ้าทำตามที่ผมบอก3ปีถึง7ปีเนี่ยมีโอกาส
ครับ
นะครับ
อืม
อดทนนะครับแฟนคลับต้องพายเรืออย่าให้แผ่วนะเข้มบอกไว้ยังมีลุ้นยังมีลุ้นพายเรือ
อืมอืมอืม อืม
พายเรือ
อืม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 
นะครับ นั่นแหละ คือผมไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาปั่นกระแสเพื่องานด้วยแต่ผมก็ว่ามีความจริงอยู่ในนั้น
อืม
อันนี้ต้องย้ำ นะครับ
อืมอืม
ส่วนภาษากายที่ผมอธิบายไม่ถูกมันอธิบายยากนะแต่ว่าแบบ มีหลายตอนแต่ตอนที่ผมจำได้มันจะเป็นแบบแซวเล่นกันครับเข้มเข้มนะเขาด่าเขาเรียกเข้มแล้วก็แบบคนก็มาให้เรียกอะไรเงี้ยคือ
ยังไงยังไง อืม อืม
มีหลายตอนนะผมจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้แต่ผมเห็นการแบบต่างๆแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าอะไรอะ แต่บางทีมันจะเป็นแบบ
เป็นยังไงฮะอาจารย์
ที่ผมจำได้ส่วนใหญ่จะเป็น moment แรงๆเช่นเข้มในรีบเหรอคือมีคนมาแซวไงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อรีบหมายถึงว่ารีบจะเอาเขาเป็นสะใภ้หรือไง
คุณมาพูดไอ้มันรุนแรงประมาณนั้นนะเหมือนกับว่าแบบ ต้องแบบว่าเป็นแฟนกันเลยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยกึ่งยิงกึ่งผ่านคือหมายถึงว่าในมุมหนึ่งมุกดาจะเป็นมุกสำหรับปฏิเสธก็ได้
อืม อืม
หรือจริงๆอาจจะเป็นมุกที่สำหรับให้ศึกษาดูใจกันเพิ่มอีกก็ได้
อืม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 
คืออันเนี้ยเดายากผมไม่ใช่ผู้หญิงไงมันบางทีก็เดายากไง
อืมอืมอืม
คือแน่นอนผู้หญิงก็มีคนที่แบบเขาปิ๊งเลยก็คือจบเป็นแฟนกันได้อย่างรวดเร็วก็มีแต่ไอ้เคสที่มันต้องค่อยๆก็มีไง
อืมอืมอืม ครับอาจารย์
คือมัน ไม่รู้ไงนะครับแต่ที่รู้อย่างหนึ่งก็คือเขาทั้งคู่มีเคมีที่
อืม
สุดยอด นะมันลงตัวมาก
คือสรุปว่าปั่นกระแสหรือเปล่าไม่รู้แต่รักกันจริงเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ว่าอะไร
นี่ไงเข้มมุกดาเนี่ยที่คนชอบไปหาเขาปั่นกระแสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ปั่นกระแสหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอก
อืม
แต่เขารักกันจริงด้วยภาษากายอ่ะมันก็น่าจะมีส่วนคือเรามองอย่างนั้นนะแต่ความเป็นจริงเราก็ไม่รู้อยู่ดี
ใช่ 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 ใช่ใช่แต่ผมมองว่า ในท่ามกลางความไม่รู้นะถ้าเข้มยังยืนหยัด3 ปี 7 ปีเนี่ย เดี๋ยวผมทวนนิดนึงก็คือทำดีต่อมุกดาเหมือนเดิมอาจจะลดลงบ้าง แต่ที่ลดลงนี่ไม่ใช่เพราะว่าเข้มไม่สม่ำเสมอแต่ผู้หญิงบางทีมันตั้งกำแพงแล้วถ้าคุณไปเยอะเหมือนเดิมเนี่ยมันอาจจะ มีปฏิกิริยาที่ไม่ดีไงผมก็เลยให้เข้มลดลงเหลือสัก 80% ของที่เคยทำ
คือเข้าหาแต่อย่าไปมากเท่าเดิม
ใช่สัก 70-80%
และให้สม่ำเสมอให้ต่อเนื่อง
ใช่
ผมยังช่วยลุ้นอยู่
ถูกนี่อธิบายถูกใช่ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามีโอกาสนะเพราะภาษากายมันฟ้องเว้ย
ครับ ครับ
ผมเชื่อในภาษากายนะคุณภาษาอื่นมันหลอกได้แต่บางทีผู้หญิงอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาปิดกั้นไงนะ
<laughs> อืม
แต่เดี๋ยวก็จะมีคนด่าเชื่อมาเดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์ผมแต่ไม่เป็นไรผมยอมโดนนะ
คือด่าได้แต่ให้ใช้คำสุภาพ
ได้แต่เขาสุภาพส่วนใหญ่เขานั่นอยู่แล้ว
อย่าอ้ายอย่าอี
ได้มีไม่กี่คนแค่นั้นเองอย่าเอาเรื่องไม่กี่คนมาทำให้บรรยากาศของ
อะ เออ ชุมชนของเรา
ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าถ้าออกมาพูดเรื่องนี้บ่อยๆเดี๋ยวบางทีคนฟังเขาไม่ชอบไง
อ่า
เขาจะบ้าเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องไปพูดเยอะเอาแค่ให้ใช้คำสุภาพแค่นั้นเองนะ
อ่าโอเค
โอเคประมาณนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับภาษากายมันฟ้องนะให้จำไว้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ